สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะมาสอนนะครับวิธีการเปิดใช้งานระบบเสียงใหม่ที่ Apple ได้อัปเดตมาพร้อมกับ iOS 14.6 นะครับก็คือระบบเสียงการฟังเพลงแบบไฟล์ Lossless นะครับคือไฟล์คุณภาพสูงนะครับที่ไม่มีการสูญเสียของคุณภาพเสียงแบบจะเหมือนกับเราฟังเพลงที่ส่งตรงมาจากสตูดิโอเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนะแล้วก็จะมีเรื่องของ Spatial Audio ต่างๆ จะมีเรื่องของการรองรับ Dolby Atmos นะครับในการดูหนังหรือว่าอาจจะฟังเพลงที่มีการรองรับในการทำมิติต่างๆของเสียงนะครับ เปิดยังไงนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันตั้งค่าแบบภาษาไทยนะ ก็คือเข้าไปที่โปรแกรมตั้งค่านะครับ เข้าไปในแอปตั้งค่าปุ๊บเนี่ยนะครับ คุณก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนลงไป ย้ำก่อนนะว่าคุณจะต้องอัปเดตเป็น iOS 14.6 ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งคำว่าเพลงนะครับเนี่ย เลือกแอปเพลงนะครับ คราวนี้คุณจะเห็นคำสั่งแถวๆนี้ครับ ตรงคำว่าเสียงนะครับคำว่าเสียงเนี่ย มีคำว่า Dolby Atmos เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แถวบนตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ ตอนแรกมันจะขึ้นว่าอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันใช้งานตลอดเวลาก็เปิดไปเลยนะครับ เปิดตลอดเลยนะครับ แต่เขาก็จะบอกเราว่ามันไม่ได้รองรับลำโพงทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เพลงที่รองรับจะเล่นในแบบ Dolby Atmos เนี่ยแทนจะเป็นแบบสตูดิโอก็จะกลายเป็นแบบลำโพงเหมือนกับ surround หรือมีรอบทิศทางแต่มันก็แล้วแต่เพลงด้วยนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหูฟังที่คุณใช้ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆถ้าเป็นหูฟังของ Apple ครับใช้ได้นะครับใช้ได้อย่างเช่น AirPods รุ่นที่ 1 AirPods รุ่นที่ 2 หรือ AirPods Pro พวกนั้นจะใช้ได้หรือ AirPods Max ใช้ได้นะอันนี้บอกให้ทราบไปก่อนนะครับผมก็กดเปิดใช้ไปก่อนนะครับอนาคตเผื่อเราซื้อพวกนั้นมาใช้ใช่ไหมหรือว่าอาจจะซื้อหูฟังแบรนด์อื่นที่อาจจะรองรับในอนาคตนะครับโอเค ต่อมาถ้าในแง่ของการฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ คุณภาพเสียงครับคุณกดเลยครับ หรือว่า audio quality นะครับ แถวที่ 2 กดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีคำว่าเสียงแบบ lossless นะครับ จริงๆแล้วมันจะปิดอยู่นะครับ มันจะปิดอย่างนี้ คุณก็กดเปิดไปเลยนะครับนะแต่มันก็จะมีการบอกว่าการเปิดไฟล์แบบ lossless ถ้าคุณแบบ streaming เพลงหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตในการโหลดเพลงหรือฟังเพลงเนี่ยมันจะเสียค่าเน็ตมากขึ้นนะครับพูดกันง่ายๆนะครับนะนะครับเพราะมันเป็นไฟล์ที่คุณภาพสูงนะครับเนี่ยสตรีมมิ่งผ่าน cellular หรือว่าสตรีมมิ่งผ่าน 4G 5G เนี่ยก็คุณภาพสูง จะผ่าน Wi-Fi ก็ให้เป็น lossless หรือจะเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้วก็เป็น lossless หมดเลยนะครับเสร็จแล้วก็ลองเช็คดู การที่จะฟังเพลงก็ต้องเลือก track เลือกศิลปินที่เขารองรับด้วยอย่างเช่นผมฟัง Linkin Park นะครับนี่แม้จะเป็นอัลบั้ม Meteora เก่าแล้ว แต่ผมชอบอัลบั้มนี้มาก และที่ดีมากก็คือเขารองรับด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะเขียนไว้เลยว่า lossless นะครับ Apple Digital Master นะครับเราต้องดูดีๆนะบางทีถ้าเราโหลดมาเป็นเพลงเดียวเงี้ยบางทีมันจะอาจจะดูไม่ออกสมมติว่าเข้าไปใน track ที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วนะครับนะ อาจจะถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับเหมือนเพลงของผมเนี่ยมันไม่รองรับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเขียนอะไรบอกนะครับ คุณจะต้องไปหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าอัลบั้มอะครับ เช่นผมเข้าไปของคุณเออร์บอทีเจนะครับ ผมก็กดเข้าไปดูในส่วนของ ศิลปินหรือว่าอัลบั้มอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปเช็คเห็นไหมของเขาก็จะรองรับด้วยนะครับรองรับ แต่ว่าถ้ารองรับแค่ Lossless file ก็คือเท่านั้นนะครับ บางคนก็ ไม่รองรับอะไรเลยก็มีเหมือนของผมก็ไม่รองรับอะไรนะครับ ถ้าเป็นศิลปินส่วนใหญ่ถ้าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมานานแล้วหรือว่าดังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะรองรับ ทั้งหมดนะครับ เหมือนของ Linkin Park เป็นต้นที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับนะ เหมือนของ Daft Punk เห็นไหมก็จะรองรับเรื่องของ Lossless file แล้วก็ Apple Digital Master ด้วยนะครับ ส่วนคุณภาพเสียงดีขึ้นมากแค่ไหนหนึ่งก็อาจจะอยู่ที่หูฟังของคุณด้วยนะครับ ว่ามันรองรับอะไรบ้างหรือเปล่า หรือ คุณฟังออกมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนหูทองขนาดนั้น แต่ก็ รู้สึกว่าเหมือนมันโอเคขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงอาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่เพราะว่าผมใช้หูฟังที่ดีมากก็ได้ผมก็เลยอาจจะไม่สามารถ บอกได้ชัดเจนนะครับ ก็ขออภัยตรงส่วนนี้ แต่ว่าในเรื่องของการเปิดการใช้งานตั้งค่าก็ทำอย่างที่บอกไปนะครับ เข้าไปใน setting เข้าไปใน เมนูที่ชื่อว่าเพลงนะครับนะหรือว่าถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า music นะครับกดเข้ามานะครับคำว่าเสียง Dolby Atmos ก็เปิดตลอดไปคุณภาพเสียงก็เปิดแบบ Lossless ให้เป็นปุ่มเขียวไว้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย